กลับมารับชมรายการลุยข่าวเด็ด77จังหวัดกันต่อในช่วงที่2นะครับคุณผู้ชมครับมีปัญหาเกิดขึ้นครับในหลายๆจังหวัดที่วิกฤตน้ำท่วมตอนนี้นะครับแล้วก็มีข่าวอยู่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาว่าจังหวัดสุพรรณนั้นน้ำไม่ท่วมนะครับวันนี้มีผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ลงไปสำรวจนะครับพร้อมทั้งคณะของสสพรรคชาติไทยพัฒนานะครับว่า นำผู้สื่อข่าวเนี่ยหลายๆสำนักด้วยการลงไปสำรวจว่าจังหวัดสุพรรณนะครับน้ำก็ท่วมเหมือนกันแล้วท่วมหลายพื้นที่ด้วยระดับน้ำนั้นบางจุดนั้น1.50 เมตรถึง2 เมตรนะครับเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับไปสำรวจตรวจสอบกับคุณคณิษฐาเทพจรผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเนชั่นครับ
หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมนะคะว่าพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีไม่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเลย วันนี้อดีตสสสุพรรณบุรีอย่างประภัส โพธสุธนนะคะได้พาคณะสื่อมวลชนมาดูถึงสถานที่ เริ่มต้นที่ตลาดน้ำศรีประจันที่พบว่าน้ำจากแม่น้ำท่าจีนไหลเข้าท่วมบ้านที่อยู่นอกคันกั้นน้ำชั่วคราวและมีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า 20 หลังคาเรือน
อันนี้มารอบสองได้4-5 วันมารอบสอง
แล้วแต่ละรอบนี่คือท่วมกี่วันนะคะ
เนี่ยรอบแรกแค่นี้ เมื่อ49แค่นี้แหละ เนี่ยต้องมาอีก
อ๋อ
ผมว่าจะสูงกว่า
อย่างนี้คือกี่วันแล้วคะที่เราเจอน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ
เจอน้ำท่วมตั้
ตั้งแต่วันไหนคะ
งงวดแรกนะวันที่
10 เดือน
10 กันยา
10 กันยา
จ้า
แล้วรอบสองนี่เข้ามาเมื่อไหร่คะ
รอบสองนี้ได้4 วันได้4 วัน
อ๋อ
มันยุบไปได้วันแล้วก็พามาต่ออีก
มาอีก แล้วป้าอยู่กันยังไงคะอย่างนี้
นะ
อยู่กันยังไงคะ
อาศัยที่ตำรวจมา ก็
อ๋อ
ต่อเอา ไม่ไหวนะหมดอิดไปหลายร้อยแล้วเนี่ย
ต่อด้วยการล่องเรือไปตามแม่น้ำท่าจีนเพื่อดูสภาพบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเข้าไปดู เอา
ถ่ายให้เห็นข้างใน
เร็ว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 
ท่วมเข้าไปข้างในนะพี่
ท่วมมาข้างในใช่
จากนั้นได้โดยสารรถกระบะลุยน้ำเข้าสู่ชุมชนท่ารหัสเขตอำเภอเมืองซึ่งเป็นหนึ่งใน7ชุมชนเขตอำเภอเมืองที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่าจีนล้นตลิ่งจากภาพจะเห็นได้ว่าในพื้นที่มีน้ำท่วมสูงในระดับ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่ได้เห็นไปนะคะก็เป็นสภาพความเดือดร้อนของประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งจากนี้ไปเราก็คงต้องมาติดตามกันดูอีกครั้งนะคะว่าในภาวะที่ว่าทางเหนือได้ปล่อยน้ำจากเขื่อนหลาย ๆ เขื่อนลงมาแล้วประสบกับ น้ำทะเลหนุนสูงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้ว จะได้รับความเดือดร้อนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ ซึ่งในนาทีนี้สำนักข่าวเนชั่นได้พูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณประภัสร์ โพธสุธนนะคะ ถึงแนวทางแก้ไขหรือว่าบรรเทาประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในขณะ
เรื่องผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วผมจะบอกว่าไม่ให้ผลไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง เจ้าหน้าที่ระบายก็ระบายไปต้องทำกันอย่างหามรุ่งหามค่ำ
ค่ะ
สอง ห้ามไปนั่งคุยกันในบนโต๊ะ ทุกคนออกพื้นที่ให้หมด จะเป็นผู้ว่าในอำเภอตำรวจต้องออกมาช่วยครับแล้วไปให้ครบทุกหมู่บ้าน เวลานี้ผมไปที่ บางสมศรี ผมไปดูว่าจะแก้ยังไงทำอะไรผมไปช่วยเสนอแนะในฐานะเป็นรัฐมนตรีเกษตรเก่าเนี่ยไปเจอในช่างใหญ่บอกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เขาก็เขาคิดไม่ถึง สิ่งเล็กๆน้อยๆจะต้องยอมรับฟัง
อืม
สิ่งที่ชาวบ้านเขา ต่อต้านที่ชมศรีนี่มีสองพวกนะ พวกหนึ่งก็บอกว่า ให้ไป อีกพวกหนึ่งก็ไม่อยากให้ปิด พอปิดแล้วเขาก็ต้องล้นท่วมของเขา
ค่ะ
แล้วบนถนน5 กิโลเมตรนะเขาบอกเขาเพิ่งได้รับถุงยางชีพครั้งเดียว เป็นเวลาเดือนเศษ
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่เคยไปปจวไปอะไรครับนี่เป็นความที่ผมผ่านไปเท่านั้น
อืม
ผมไม่มีหน้าที่รับผิดชอบแต่หาข้อมูลเพื่อจะเสริมในการแก้ไขปัญหาตรงนี้แหละครับฉับพลันเลยทุกฝ่ายลงไปเลยผมยังชมท่านนายกยิ่งลักษณ์นะที่ท่านตัดสินใจได้เร็วได้ถูกอะรัฐมนตรีไปแต่อย่าไปสร้างความวุ่นวายแต่ไปช่วยเขาให้กำลังใจประสานงานหน่วยงานต่างๆให้เร็ว
อืม ค่ะ
อ้อเรือไม่มีเอามาน้ำมันไม่พอเอามาแบ็คโฮต้องใช้ต้องรีบเอามา
อืม
เพราะระดับท้องถิ่นเนี่ยเขามีงบประมาณไม่มีแล้วก็จำกัดเมื่อเช้านี้ผมดูที่นครสวรรค์เนี่ย นายก บอกฉันมีเงิน3 ล้าน จะทำยังไงล่ะเนี่ยน้ำกำลังท่วมถนน เนี่ยถ้ามีผู้ใหญ่สั่งการทุกอย่าง ก็เดินได้
อืม
คือแก้ไม่ได้แต่บรรเทาได้
ค่ะ สำหรับบทบาทของสสในพื้นที่ล่ะคะท่านมอง
แน่นอนแน่นอนเลยตรงเนี้ยสสมีส่วนร่วมอย่างยิ่งและชาวบ้านเขาจะเชื่อฟังแล้วก็มีกำลังใจเมื่อสสคนของเขาเลือกไปเนี่ยมาหามาเยี่ยมแล้วช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ต้องฝากถึงสสด้วย
อืม
น้องๆทั้งหลายต้องทำให้ได้
ค่ะ ชนิฐาเทพจรสำนักข่าวเนชั่นรายงาน
ครับนั่นก็คือทางด้านสสหรือว่าแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนานะครับที่นำคณะสื่อหลายสำนักด้วยกันลงไปตรวจสอบดูว่าแท้จริงๆแล้วจังหวัดสุพรรณนั้นน้ำก็ท่วมนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าในหลายๆพื้นที่นั้นถูกน้ำท่วมชาวบ้านไร้ที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้แม้แต่กระทั่งอาหารนะครับ ขาดการที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างถึงที่นะครับโดยเฉพาะที่ตำบลกระทุ่มอำเภอมหาราชนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ที่ตำบลนี้ถูกติดเกาะแล้วนะฮะไปไหนไม่ได้เลยวันนี้รายการลุยข่าวเด็ด77จังหวัดนะครับ ต้องให้กำลังใจกับ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอวันนี้ผมภาศพลโตหอมบุตรพร้อมทีมงานลุยข่าวเด็ด77จังหวัดลาไปก่อนพบกันใหม่พฤหัสหน้าสวัสดีครับ